จักรยานคันใหม่จักรยานคันใหม่เอาเอาเอา พี่เจ็บเปล่าพี่ลูบๆก่อนลูบๆก่อนให้พี่หายนะเพียงเนาะเพียงไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะที่มายืนพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยเพราะว่า มีเรื่องเศร้า จักรยานน้ำโมคันเก่า พังซะแล้ว ดูสิ เฮ้ยเดวเดวเลย แต่ที่พังก็ยังไม่เท่าไหร่ ที่แม่มีปัญหาก็คือน้ำโมยังปั่นจักรยานสองล้อไม่ได้สักทีนะคะซึ่งหัดมาหลายคลิปแล้วใช่ไหมเท่าที่เราดูกันไปก็คือเขาปั่นไม่ได้สักทีวันนี้นะคะน้องนโมประกาศว่า อยากได้จักรยานใหม่คันใหญ่กว่าเดิม
อือหือ
เราก็มีเงื่อนไขว่า ให้น้องนโมหัดจักรยานคันกระจิ๋วหริวเนี่ย ให้สำเร็จ
สำเร็จซะก่อน
ปั่นเองให้ได้ก่อนถ้าวันนี้ปั่นสำเร็จน้องนโมจะได้จักรยานคันใหม่
อ่า
สู้หรือเปล่า
เอาละเดี๋ยวป้าจะแนะนำนะลูก
สู้นะ อ่ะเดี๋ยวให้ป๊าเป็นคนแนะนำนะคะ ค่อยๆพยุงช่วงแรกๆก่อนนะ
เดี๋ยวป้าจะพยุงนะโอเคไหม
คนนี้ร้องไห้นะคะเพราะว่าอยากปั่นด้วยแต่เขาไม่ให้ปั่นนะ หนูมีขาไถไงลูก
เริ่ม
อ่ะค่อยๆนะคะโอ้ยมือต้องตรงๆด้วยนะลูกนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ท่องเอาไว้จักรยานคันใหม่จักรยานคันใหม่จักรยานคันใหม่เอาเอาเอา เลี้ยวเป็นเปล่า พี่เจ็บเปล่าพี่ลูบๆก่อนลูบๆก่อนให้พี่หายนะเพียงเนาะเพียงไม่เป็นไรไม่เป็นไร แฮนด์มันกระแทกนิดเดียวเองลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะคะโอเคไหมไม่เป็นไรเนาะได้นะสู้ไหม สู้อ่ะสู้พี่นโมสู้อีกรอบนึงเดี๋ยวก็ได้แล้วจักรยานคันใหม่จักรยานคันใหม่เอาสีอะไร
สีชมพู
สีชมพูสู้ๆสีชมพู เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเซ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้แล้วเย้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมได้แล้ว เก่งมากลูกเก่งมาก พี่มาแล้ว เชียร์นโมหน่อยเชียร์นโมหน่อยนโมสู้สู้นโมสู้สู้ถังขยะถังขยะ <laughs> สรุปแล้วนะคะว่าน้องนโมก็สามารถที่จะปั่นจักรยานได้สำเร็จนะคะแต่ว่าจักรยานนี่อาจจะเตี้ยไปแล้วด้วยซ้ำนะคะแล้วก็เบรกก็หลุดอย่างนี้แล้วนะคะทำสำเร็จแล้วนะคะงั้น ตามสัญญานะคะที่สัญญาไว้กับนโมก็คือจะได้จักรยานคันใหม่สีอะไรนะ
สีชมพู
อยากได้จักรยานคันใหม่สีชมพูนะคะที่คันสูงกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จัดไปตามคำขอเดี๋ยวขอแม่อายไปเลือกแบบก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ
ด้วย
อ๋อวันเย็นโอเคลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวจะได้ไปปั่นต่อกันเนาะโอเค ไปเลย